คนปล้นร้านทองโลตัส บางกรวย
อันนี้เอาไปลงไหนครับ
ก็ลงข่าวทั่วไปอะฮะ
ทำไปเรื่อยครับไม่ค่อยได้รับจ้าง
อยากให้ลูกน้องจะได้จะได้ไม่ต้องไปที่ร้านอีกทีไงเสียเวลาแล้วเองขอบคุณมาก
ทำไมถึงเลือกก่อเหตุร้านเนี้ย
ผมก็เดินดูมาทั่วแล้วครับเพราะว่าร้านริมถนนเขามีแม่เหล็กไงผมผ่านแล้วผมเปิดเข้ามามันเขามีแม่เหล็กที่ประตูหมดแล้วครับ
อ๋อ อ๋อ
ผมว่าผมผลักไม่ออกแล้วไม่ทันเขากดล็อกแล้วครับ ก็เลยก็ออกในห้างแล้วแค่นั้นนะ
แสดงว่านี่ก็ตัดสินใจสู้
ดูบูครับ ไม่ได้ไปวนดูที่ไหนเลยตำรวจเมื่อกี้ตำรวจนายหนึ่งเขาบอกว่า ถ้าเกิดคุณมีกล้องดูแล้ววันอื่นมึงมาเดินมึงโดนหนักกว่าเดิมนะ
อืม
ผมก็บอกได้เลยครับ ผมเพิ่งมาเดินดูตั้งแต่ช่วงสิบโมงนี่
อืม
ครับ ติดการพนันครับ แล้วก็เงินของลูกค้ามาใช้เยอะ
ติดการพนันพนันอะไรครับ
บาคาร่ากับบอล
บาคาร่ากับบอลเยอะไหมครับ
สามหมื่น
สามหมื่นแล้วมีอะไรอื่นไหมครับ ที่
ยืมเพื่อนมาอีกสามหมื่นครับ
ยืมเงินเพื่อนมาอีกสามหมื่นเอ่อเอาไปทำอะไรสามหมื่น
ก็เล่นอีกนะครับ
เล่นการพนันทั้งนั่นเลย
ใช่ครับหมดเลย
ทั้งบอลทั้งคาบาร่าเลย
ทั้งบอลทั้งบาคาร่านะ
บาคาร่า
อืม
มีทรัพย์สินเอ่อสองรายการนะครับ ทองคำหนักสองบาทนะครับ มูลค่าหกหมื่นบาทนะครับ เส้นละหกหมื่นบาท ก็สองเส้นก็เป็นเงินเอ่อประมาณหนึ่งแสนสองหมื่นบาทนะครับกะว่าจะเอาทองนี้ไปขายแล้วก็ไปใช้หนี้
ครับ
อ่าก็ทำมากี่ครั้งแล้วครับ
ครั้งแรกในชีวิตเลย
ครั้งแรกในชีวิต มีครอบครัวไหมครับ
ไม่มีครับ
ไม่มีครอบครัวทำงานอะไรครับ
ทำรับจ้างสมัครงานไปเรื่อยครับ
รับจ้างทั่วไป แล้วเคยทำงานอะไรที่ประจำอะ
เรียนจบวิศวะครับ แล้วก็
จบวิศวะ
ใช่ครับ
โอ้
อืม
จบที่ไหนเนี่ย
มอบูครับ
ฮะ
มอบูครับก็ผมอยู่
อ๋อวิศวะม
อยู่บางแสนมาเป็นสิบปีเลย
มบูรพานะ โอ้จบวิศวะ
จบมานานยังอะ
จบมาสี่ปีแล้ว
อืมแล้วทำงานไหมไม่ได้ทำงานเลยเหรอ
จบมาสี่ปี
ไม่ได้ทำงานเกี่ยวกับวิศวะเลย
อืม
อืม
ที่ไหนจบที่ไหน
วิศวะมบูรพา
มบูรพาอ่า
ไฟฟ้า
ไฟฟ้า อืม
ฉีดนี้ขาดแคลนแล้วเนี่ยนะก็ชั้นจับกลุ่มผู้ต้องหาให้การรับสารภาพนะครับ
ติดการพนัน
ว่า
อืม
ได้ยิงเราทรัพย์โดยใช้ยานพาหนะนะครับ
อืม
ต้องการเอาทรัพย์สินเนี่ยไปขายเพื่อจะใช้หนี้นะครับ ที่เล่นพนันออนไลน์นะครับ
ใช่ครับผมไม่ทราบตำรวจว่าตำรวจจะโดนย้ายกันด้วยครับ
ขอโทษตำรวจไหม
ผมก็อยู่ตำรวจมาเยอะแหละแต่ผมขอโทษแล้วกันนะผมไม่รู้จริงๆผม ผมไม่รู้ว่าพนักงานต้องมารับผิดชอบด้วย ถ้าเกิดผมเอาไป ผมไม่คิดเลยนะครับ
พนักงานเนี่ยต้องชดใช้เนี่ยแสนสองเนี่ย
อ๋อผมไม่รู้ครับจริง ๆครับ
เนี่ยถ้าเกิดเราเอาไปทรัพย์สินเข้าไปเนี่ย
อืมผมแค่วิ่งไป
ทางน้องเนี่ย
ตอนแรกกะจะเขียนกระดาษมาโยนให้พนักงานด้วยว่าเออเดี๋ยวผมมีผมจะเอามาคืนให้
อืม
อืม แค่นั้นนะครับไม่ได้เอาอาวุธอะไรมาเลยครับ ครับ ผมไม่ทราบจริง ไม่เคยมีข่าวไหนออกว่าแบบเฮ้ยถ้าเกิดเราเอาทองไป
แล้ว
แล้ว
อืม
ถ้าเรามีตังค์
พนักงานจะต้องมาจ่ายอะไรแบบเนี้ย เจ้าของร้านมาปรับพนักงานไม่เคย ผมไม่รู้เลยจริง
ทุกร้านเป็นอย่างนี้หมดถ้าคนร้ายเอาไปแล้วไม่ได้ทรัพย์สินคืนเนี่ย
ๆ ผมไม่ทราบจริงๆครับ ครับก็อยากขอโทษครับ แล้วก็ไม่รู้ว่าพวกผู้กำกับจะต้องโดนย้ายอะไรแบบนี้ผมก็ไม่รู้จริง
ถูกต้อง
ผมไม่รู้จริงๆครับ
วิ่งราวเนี่ยไปใช้ว่าติดการพนันออนไลน์ แล้วก็รับออเดอร์บุหรี่ไฟฟ้ามานะครับ ได้เงินมาแล้วแต่ไม่มีเงินจะไปซื้อบุหรี่ไฟฟ้าส่งให้ลูกค้าสองอย่างที่ผู้หาให้การรับสภาพนะครับ ก็จึงก่อเหตุเกิดขึ้นมานะครับ เห็นว่าไม่มีตำรวจตำรวจอยู่ใกล้เคียงนะครับ แต่จริงๆแล้วเนี่ยทางร้านทุกร้านนะครับ มาตรการของท่านผู้บัญชาการผู้บังคับการเนี่ยมอบหมายให้ทางสปสายตรวจนะครับ ให้ทุกร้านเนี่ยมีเอ่อก็เรียกว่ากริ่งนะครับ ถ้ามีเหตุฉุกเฉินกดกริ่งเนี่ยดังๆนะครับ บริเวณใกล้เคียงก็จะได้ยินนะสายตรวจเราก็อยู่บริเวณใกล้เคียงพอดีนะครับ ได้ยินเสียงกริ่งปุ๊บก็รู้ว่ามีเหตุร้ายก็มาร่วมกับทางเจ้าของร้านนะครับ ร่วมกันจับกลุ่มการจับกลุ่มผู้ต้องหาไม่ได้ใช้อาวุธอะไรนะครับ ก็จึงได้ร่วมกันจับกลุ่มการจับกลุ่มผู้ต้องหาให้การรับสารภาพนะครับ ก็เป็นมาตรการตอนนี้ก็เนื่องจากเป็นภาวะเศรษฐกิจที่แย่นะครับคนที่คิดกระทำความผิดเนี่ยก็มากมายนะตำรวจเราก็ต้องมีมาตรการอะไรที่จะป้องกันไม่ให้เกิดเหตุ หรือเกิดเหตุแล้วต้องจับกลุ่มให้ได้ ในเคสนี้ใช้เวลา 5 นาทีนะครับ หลังจากเกิดเหตุสายตรวจก็จับกลุ่มผู้หาได้
แจ้งข้อหาอะไรครับผู้กำกับ
ก็วิ่งราวทรัพย์ครับ
วิ่งราวทรัพย์
ครับผมครับ